สวัสดีค่ะ พบกับแนน พบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว XLS ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว XLS open cap นะคะ ไปชมกันว่ารอบคันเดิมๆเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลย เป็นไงบ้างคะกับตัวแคปรุ่นนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้แคมเปญหรือส่วนลดที่ถูกใจนะคะ ทักเข้ามาหาแนนตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ